สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการลงทะเบียน เพื่อรับเงินชดเชย ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ให้ ลงทะเบียนนะครับ ตามมาตรการการชดเชยรายได้ ให้แรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว และผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ ตามนโยบายของกระทรวงการคลังนะครับ ก็คือลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว ผู้ประกอบอาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ขายวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ ได้หมดนะครับ เพราะว่าคนพูดง่ายๆคือคนที่ไม่จ่าย ไม่ได้จ่ายประกันสังคมก็คือคนนั้นน่ะจะได้นะครับ สามารถไปลงทะเบียนได้ แจกเงินคือ ห้าพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลา สาม เดือน มาดูกันว่าวิธีการลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันเป็นยังไงนะครับ วิธีการลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาลมีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยที่ผู้ที่จะลงสิทธิ์รับเงินนั้นจะต้องเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ก่อน เพื่อ รับเงินช่วยเหลือตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ทีนี้ เวลาเราเข้าไปลงทะเบียนแล้ว เราก็จะมีเงื่อนไขตามกระทรวงการคลัง เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ เราก็จะได้รับเงินชดเชยรายได้ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือน รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทภายใน ห้า วันเท่านั้นนะ ย้ำว่า ห้า วันหลังจากวันที่เราลงทะเบียนผ่านระบบนะครับ เงินก็จะโอนผ่านระบบพร้อมเพย์เข้าบัญชีธนาคารของเราเลย โดยมีการ ประมาณโครงการนี้อยู่ที่ สาม ล้านคนนะครับ ถ้าใครช้าอดนะครับ ต้องรีบไปลงทะเบียน ใครที่รู้ว่าตัวเองเข้าข่าย ว่าจะได้เงิน ห้าพัน บาท รีบไปลงทะเบียนนะครับ ย้ำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สามารถไปลงได้นะครับ คุณสมบัติก็อย่างที่บอกครับ เป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างชั่วคราวอาอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะครับ ในกรณี เออ มีคนถามหลายคนนะครับ ในกรณีที่เป็นอาชีพอิสระ แต่ว่าไม่มีนายจ้าง จะได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนหรือไม่นะครับ เอ่อ ทางโฆษกรัฐบาลเขาแจ้งมาว่ามีสิทธิ์ครับ ถือเป็นอาชีพอิสระ ก็คือเราเป็นอาชีพอิสระ ไม่มีนายจ้างก็ได้นะครับ เราก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้ แล้วก็ ก็กรอกไปว่าได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็อธิบายเหตุผลไปนะครับ ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ล่ะอ่ะเรามาพูดถึงคุยคุยถึงผู้ที่ไม่รับสิทธิ์นะครับ เพราะว่าหลายคนก็ถามมานะครับ ใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาทบ้าง ก็จะมีก็จะมีนะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ก็คือผู้ที่มีประกันสังคมอยู่แล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ข้าราชการ ข้าราชการบำนาญไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เกษตรกรนะครับ เนื่องจากว่าเกษตรกรได้รับความช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ ก็จะลงไม่ได้ ผู้ที่ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วว่างงาน ผู้ที่ว่างงานอยู่ไม่ได้นะครับ ผู้ที่อยู่ในสถานะเป็นนักเรียนนักศึกษาไม่ได้นะครับ ลูกจ้างที่ไม่ได้หยุดงาน คือยังทำงานปกติเนี่ย แต่ลงมารับ ห้าพัน บาทเนี่ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้นะครับ หลักฐานในการลงทะเบียนนะครับ ก็มีไม่มากครับ มีบัตรประชาชน ถ่ายบัตรประชาชนนะครับ ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลนายจ้าง ถ้าไม่มีให้กรอกแค่ผลกระทบ ถ้าไม่มีให้กรอกแค่ผลกระทบอย่างเดียวนะครับ ช่องทางการรับเงินก็คือธนาคาร สะดวกธนาคารไหนก็ใส่พร้อมเพย์มาเลยครับ ธนาคารไหนก็ได้ครับ เงินก็จะเข้าบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วครับ นะครับ อ่า นี่คือข้อมูลคร่าวๆในการที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ขั้นตอนคร่าวๆที่ที่อธิบายให้ฟังจะเข้าใจง่ายว่าใครมีสิทธิ์บ้าง ใครไม่มีสิทธิ์บ้างก็ดูแล้วก็จะรู้เลยว่า เฮ้ย เรามีสิทธิ์หรือเปล่า หรือเราไม่มีสิทธิ์ ใครที่มีสิทธิ์ก็วันที่ ยี่สิบแปด เจอกันที่ ดับเบิลยู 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 ไม่เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ส่วนใครไม่มีสิทธิ์ก็รอมาตรการต่อไปนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ